สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมกลับมาอยู่กับ PIGGY เลี้ยงหมูกับเพื่อนอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็นะครับวันนี้มาแบบด่วนๆนะครับ ผมก็วันนี้จะมาแนะนำนะครับ ไม่ใช่แนะนำสิ จะมาพาทุกคนไปรับไอเทมโค้ดนะครับ ผมก็เป็นไอเทมโค้ด ต้อนรับซีซั่นที่ เก้า นะครับ ผมก็จะฟรีนะครับฟรีเป็นกล่องเพชรนะครับอ่านะครับวิธีรับก็ง่ายๆนะครับ ผมเข้าไปที่นี่นะครับ อ่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของ piggy อ่า piggyth dot com นะครับผมก็จะเด้งอ่าเป็นไอเทมโค้ดแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็เราก็สามารถแบบอ่า copy นะครับ piggy นะครับ เอส เอส เก้า นะครับแล้วก็ฟรีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็นำโค้ดนะครับไปเติมที่ อ่าในตัวเกมนะครับผมวิธีการเติมนะครับผมก็นี่นะครับกดตรงนี้ปุ๊บ อ่าแล้วก็ลงไปนะครับนี่จะมีตรงอ่าเมนูเติมไอเทมโค้ดนะครับผมเราก็จัดการอ่าเอาไอเทมโค้ดนะครับหรือว่าพิมพ์มาก็ได้นะครับผม piggy อ่านะครับขีด เอส เอส เก้า นะครับผมแล้วก็ เอฟ อาร์ อี นะครับผมเติมเคส อ่าเติมโค้ดนะพูดผิดโอ้โหนี่นะครับเราก็จะได้ไอเทม อ่าเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเลื่อนไปดูนิดนึง แน่นะครับผมก็จะเป็นกล่องการ์ดเพชรนะครับผมทั้งหมดอ่าสิบกล่องนะครับผมนี่นะครับจำนวนสิบกล่องอ่าแล้วก็ อ่ะเราไปทำการเปิดกันเลยละกันนะครับผมก็ โอเคนะครับผมก็ไอเทมโค้ดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่ง ไอ ดี นะครับผมแล้วก็ด่วนๆเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมแล้วก็โค้ดนี้นะครับจะหมดเขตในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้นั่นเองนะครับผม อ่าโอเครีบๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวจะหมดอ่าหมดอายุหมดเขตกันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับ Piggy ขีด เอส เอส นะครับเก้าแล้วก็ขีดฟรีนะครับผมก็จะได้กล่องการ์ดเพชรมาจำนวนสิบกล่องเลยนะครับผมโอเคอ่ะเราก็เปิดกันจนจะหมดแล้วนะครับผม นี่กล่องสุดท้ายนะครับ ถือว่าดีนะครับ เป็น การ์ด ที่จำเป็นหลายๆด้านหลายๆอันนะครับผมโอเคปิดไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือโปรโมชั่นลดราคานะครับของ เอ่อในช่วงนี้นะครับผมก็จะหมดอายุวันที่ สิบห้า นี้เช่นกันนะครับผมนี่โปรโมชั่นแพ็กเกจนะครับลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีอะไรลดบ้างนี่ก็ลดกันเลยทั้งร้านนะครับผมเป็นราคาพิเศษนะครับซึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจะลดตั้งแต่ เป็น Diamond Box นะครับผมจำนวน สามสิบ กล่อง สิบ กล่องนะครับผมแล้วก็เป็นกล่องทองนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับที่สำคัญก็คือ จะเป็นตัว หมูกล่องทองนะครับผมก็จะในราคา สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับสำหรับ คูณสองนะครับหมูสองตัวนะครับผมแล้วก็ สำหรับราคาตัวเดียวนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับผมก็ถ้าราคาเต็มนะครับก็อยู่ประมาณนี้หกร้อย เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับผมน่า ดูสิเนี่ยนะครับผมสองตัวนะครับในราคาเพียงแค่สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับผมอย่าลืมนะครับหมดเขตวันที่ สิบห้านี้เองนะครับผมโอเค อ่าเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันละกันนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสามารถแอดกันเข้ามาได้นะครับ ยู ไอ ดี เดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ แอดกันเข้ามาเยอะๆมาช่วยกันทำฟาร์มนะครับผมโอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมสำหรับการ รับไอเทมโค้ดนะครับในซีซั่นเก้านี้โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม